มาดูหนังเมื่อ 42 ปีที่แล้วนะครับเป็นหนังหุ่นยนต์ของเมืองไทยนะครับตั้งชื่อว่านักเลงคอมพิวเตอร์ สร้างโดย PD Promotion โดยอาจารย์ไพจิตรสุภวารีเป็นผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับการแสดงก็คือพระเอกสมบัติเมธานีหนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2525 ที่โรงหนังเพชรรามาเพชรเอ็มพายศาลาเฉลิมไทยสามย่าน เจ้าพระยาและเฉลิมบุรีจุดขายของหนังในสมัยนั้นก็คือหุ่นยนต์คอมพิวเตอร์ โฆษณาไว้ว่าลงทุนทำไว้ 1,200,000 บาทนะครับ ก็เป็นจุดขายที่เรียกคนไปดูนะครับเพราะว่านานๆทีจะมีหนังลักษณะนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการมีพระเอกสรพงษ์ชาตรี ประกบกับทูลหิรัญทรัพย์ แล้วก็ยังมีสมบัติเมธานีร่วมด้วยนะครับนางเอกสองคนครับฤทัยรัตน์อมตะวานิช แล้วก็คุณลลนาสุลาวันหนังเรื่องนี้เคยออกเป็นแผ่น VCD ให้ดูแล้วนะครับแต่ว่าภาพที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นั้นไม่ได้มาจากแผ่น VCD นะครับ แต่ว่ามาจากกากฟิล์มนะครับที่เราค้นพบอยู่แค่เพียงม้วนเดียวเท่านั้นโดยอยู่ในกรุฟิล์มของบริการหนังราชาภาพยนตร์อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยของคุณลุงไพโรจน์ผู้พงศ์นะครับท่านทำโรงหนังทำบริการหนังแล้วก็ซื้อฟิล์มหนังเอาไว้ฉายแล้วก็เก็บไว้นะครับเมื่อเลิกกิจการ พวกเรารู้จักท่านก็เลยไปขอแบ่งฟิล์มออกมาทำเป็นไฟล์ดิจิตอลเพื่อการอนุรักษ์ม้วนนี้เป็นม้วนที่ 5 ของหนังนะครับคุณสรพงษ์ชาตรี กำลังจะไปเอาเทวรูปนะครับแต่ว่า สัญญาณดังขึ้นนะครับลูกกรงก็ลงมานะครับด้านนอกจะเป็นคุณลลนา คุณ ลักษณ์อภิชาติแล้วก็คุณผจญดวงขจรนะครับวิ่งออกไปได้นะครับแต่คุณผจญติดนะครับ ติดลูกกรงนะครับ คุณสรพงษ์ก็อยู่ใน ห้องขังที่ อยู่ กับเทวรูปนะครับ ทีนี้นะครับนี่แหละครับคือตัวเอกของเรื่องนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้แหละครับที่ในใบโฆษณาบอกว่าลงทุนสร้างไว้ 1,200,000 บาทนะครับเท็จจริงยังไงก็เป็นเรื่องของการโฆษณานะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ในเรื่อง ต้องการที่จะสร้างไว้เพื่อ ฆ่าคนนะครับแต่ว่า ดูฉากนี้นะครับ กลับไม่ฆ่านะครับกลับช่วยคนนะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่ถูกฝังไว้นั้นผิดพลาดนี่คุณสุชาวพงษ์วิไลนะครับเข้ามายิงคุณ ผจญดวงขจร คุณสรพงษ์ควักปืนจะยิงนะครับ นี่คุณสุชาวนะครับสั่งหุ่นยนต์ให้ทำร้ายคน ฟิล์มที่พบมาแค่ม้วนเดียวนี้ก็ขาดขาดด้วยนะครับหนังก็เลยกระโดดมาตอน ท้ายม้วนเลยนะครับเห็นไหมครับ หุ่นยนต์ นี่คุณสมบัติเมธานีนะครับกำลังคุยกันว่าทำไมหุ่นยนต์ถึงไม่ฆ่าคน ให้สั่งให้เปลี่ยนโปรแกรมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มหนังกระโดดไปแล้วก็หุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะไปอยู่กับฝ่ายพระเอกเลยนะครับนี่คุณสุชาวพงษ์วิไล ตอนนี้คุณสรพงษ์ที่อยู่ใน ลูกกรงที่ถูกขังเมื่อสักครู่นั้นถูกจับตัวไว้นะครับ เพื่อนๆนะครับ คุณทูลคุณฤทัยรัตน์อมตะวานิชคุณลักษณ์อภิชาติ มาช่วยนะครับฉากนี้แหละครับ นี่ครับคุณสมบัติเมธานีเรื่องนี้เล่นเป็น ฝ่ายผู้ร้ายนะครับเป็นผู้กำกับการแสดงด้วยแล้วก็เล่นเป็นฝ่ายผู้ร้ายด้วย คุณสรพงษ์ชาตรีถูกจับเอาไว้นะครับ คนที่จะมาช่วยนั้นทำแผนหลอกนะครับนี่คุณทูลหิรัญทรัพย์นะครับ นี่ครับ อยู่เล็กๆนะครับ แผนหลอกโดยใช้วิธีเอาไซเรนมาติด เปิดเสียงนึกว่าตำรวจมานะครับ หนังยังไม่จบนะครับหนังยังเหลืออีกประมาณเกือบ20นาทีกว่าๆแต่ว่า ฟิล์มม้วนนี้จะหมดอยู่ที่ แถวๆนี้แหละครับแล้วก็กระโดดไปที่ตอนท้ายนิดหนึ่งนะครับตอนที่หุ่นยนต์นั้น เปลี่ยนฝั่งนะครับกลับมาอยู่กับฝ่ายของพระเอกนะครับนี่แหละครับตอนนี้แหละครับ หุ่นยนต์ กับคุณลาลนานะครับ นี่ครับหุ่นยนต์ ถือดอกไม้ไปนะครับตอนนี้เป็นหุ่นยนต์คนดีแล้วนะครับ คุณปทุมวดีนะครับโสภาพันธ์ หุ่นยนต์บอกไม่ให้นะครับสวยให้แค่ดอกเดียว แล้วก็เอาทั้งหมดนี้ไปให้นางเอกของเรื่องนะครับคุณฤทัยรัตน์อมตะวานิช หนุ่มๆที่อยู่ในห้องนี้ก็จะบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ฉี่ก่อนนะครับ